เอาบัตรนะครับ
กล้าพี่
ตัดออกเลย
อะไรนะไอเซน
โอเคอ๋อได้ที่นี่นี่หว่า
โอเคแป๊บนึงรอแป๊บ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 กูขอใส่รองเท้าก่อน
แท็บแท็บเด่นนี่ทำอะไรได้อะ
อะไรนะไอเซนแน่นอน
อ่าเอาไว้ disable ไอ้นี่อ่าไอ้
พูดเรื่องอะไรกันวะไม่เห็นเข้าใจเลย
คาเมล่า เอ้ยด้อมมึงเห็นในมือกูไหม
เห็น เฮ้ยแฮมเมอร์
แล้วมึงดูนี่นะเฮ้ยเฮ้ยข้างในเยอะว่ะเฮีย
โอ้โห
โอ้ยชิ
เต็มเต็มไอ้เหี้ย
ใครเตะไว้สัตว์ ไอ้ด้อมมึงเตะหาปอมึงอะ
Easy
เหี้ย
มึงเตะหาปอมึงอะ
เออ เล็บเล็บเซน
ไอสัตว์ ลง อ่า
มึงชกโกไอ้เฮียนาย
ชูไม่เป็น
เตะประตูหาปอมึงอะ
คนดีไง ชิปไทยยัง
โอ้โห
เอ้า นี่เราไม่งั้นเดี๋ยวกูเอาซิปไทยผูกเลย
ใคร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 เตะประตูไว้เหี้ยหน้าหน้าต่อยเหี้ยนั่นไหนเหี้ย
เหี้ยโม โมสิ้นเข้าหน้ากูเลย
เอาสับไปสองคนแล้วนะตอนเนี้ย มึงจะต่อยหน้ากูเลยเหรอเซน
เออเหี้ย
โมสิ้นเข้าหน้ากูเลยเฮีย
ไอสัตว์หลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไม่ไอประตูที่สองไอบี้เมื่อกี้มันเตะเปิดเตะ
เช็ดโด
กูไม่ได้เตะกูไม่ได้เตะกูไม่ได้เตะนะแต่กูแต่ทุบเฮียกูใช้
ประตูแรก
hammer
อืมกูไม่ได้เตะกูไม่ได้เตะ
เฮ้ย
กูไม่ได้เตะกูไม่ได้เตะ
พ่อมึง
คุย
เออ
แล้วพอนี้แม่งมาเกิดนี่
เฮ้ยเกิดจากเกิดต่างจากที่เดิมอ่ะ
เฮ้ย ไปอะไรวะ
ป้ายบอกว่าเติม
แม่ง
Robux ถูกขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตาย
อันดับที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
Open fire Open fire fire fire
ไอ้เหี้ย
มากูใช้ lockpick ก็ได้
ไอ้บีแม่งรอมอไง ข้างหน้าโลก
แต่กูจะใช้ cameraman ไงอะ
เส้น
หืม
ไม่รู้มือเลยพี่
เดี๋ยวเช็คให้เอาเอาทางนี้ดีกว่าเฮ้ย
ตรงนี้
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เต็ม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 
เต็ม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 
เต็ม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 
ไอสัตว์ ไอเจ้านะไอซากิยะไอเซนมึงสู้ไปก่อนเลย
อยู่นี่ ลง ไอ้ ลงไหมจะหมอบไหมจะหมอบไหมหมอบ เออ
หมอบ
Sir, drop the knife! Sir, get down! Sir, get down! Sir, get down! Hey! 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 To the window! To the wall! To the wall!
หมอบอยู่หมอบอยู่ตอนนี้หมอบอยู่
หมอบหมอบ
เฮ้ยมึงอีกตัวหนึ่ง หมอบไอ้สัส
หมอบหมอบหมอบไอ้เหี้ยหมอบ
กูหมอบอยู่กูหมอบอยู่
ไม่หมอบกูยิงนะ
กูหมอบ
เอา
เออไม่หมอบ
กูหมอบอยู่กูหมอบอยู่
มา ไอ้เหี้ยเราเราลืมว่ะ
กูหมอบอยู่
ลุกมา
เออด้อมเป็นไรอะด้อม
โดนยิงไงเฮียแม่งเปิดประตูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถี่จังเลยไอ้เหี้ย
เอา เอาความจริงไหมกูควรมี
ยังไม่ได้ถีบเลยตอนนี้ถีบก็แค่ไอ้ประตูอันแรกอันนั้นอ่ะ
ไอ้ด้อมเอาความ
โอ้ดูมันใส่ร้ายดิ
เอาความจริงไหมกูเป็นคนไอ้ด้อมเป็นคนที่มีควรมี
อะ
แต่ เพราะไอ้ด้อมเป็น Breacher ไงมันเป็นตัว tank Breacher มันเอาไว้แทงไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยมีมีมี detect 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 detect
อย่าปรับ
สาม
ม็อบ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยไหนบอกว่าสามตัวไอ้สัตว์ไม่เห็นจะมีสามเลย
สาม
ไม่น่าสามนะ
สามคูณสองรู้จักเปล่าเหรอ
หกตัวไอ้
โอ้ยวิ่งอย่างเงี้ยเซน
ฮะ
ไม่ได้เลยนะชอบวิ่ง
ไหนกล้อง
เอ้าไอ้เหี้ยเธอจะมองน้องมองทำใจเนื้อไม่ทำไมเธอไม่ทำกัน
เฮ้ย แป๊บหนึ่ง ตื้อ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 
เป็นเหี้ยอะไรเซน
แฮกไง
เช็คไว้เซน เลือด
กูขอของ
โอเคฝั่งนู้น
ขอปรินเตอร์มันนี่ปรินเตอร์
อ่าเราทุกคนเราพร้อมที่จะไปโดน
เย็บตูด อ้าวเซน
ไอ ชิมหายเอ้ย
ผู้บุกรุกผู้บุกรุก
เฮ้ยไม่เป็นไรกูมีโล่
มันต้องการโล่ ระวังระวังระวัง
เอา
บี้ บี้
เหี้ยมันทุกตัวมากำลังมาหาพวกเราเว้ย ทุกตัวกำลังหาพวกเรา โอ้ยล้มคู่เลย
เอ้าไอ้เหี้ยล้มคู่เหี้ยอะไรกูเห็นมึงล้มแค่คนเดียว
เริ่ม เอามันเรา
ไอ้เดี๋ยวกูซิปไทม์มัน
เออ
เอ้าเหี้ยมึงล้มนี่เองกูกูกะจะซิปไทม์มึงอะ อย่างมืดอะดำจัด
เฮ้ย
เฮ้ย เยอะเยอะเยอะ
เอ้ากูกลับมาเหี้ยกูน็อก
โว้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 
โว้โว้โว้
เอาท์เลยอะ
โว้โว้
ว้าวว้าวว้าว
รีเพลย์ แต่ไม่เป็นไรเว้ย เราจะตาย
โล่งไหมอ่ะ อ๋อโล่ง
มีระเบิด
โล่ง เซนระวังมันเดินมั่วแล้วเซนเซน เซน สัตว์มันจะยิงแล้ววะ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเฮียอะไรอ่ะ ไม่มีก็บ้าแล้ว
ไม่มีไม่มี
เอ้ยตอบตอบตอบเรดิโอก่อนเรดิโอตอบก่อนตอบก่อนไปตอบเรดิโอก่อน
เดี๋ยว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 
ไม่ทันละ หน่วยแล้วไอ้เหี้ยไปละ ว้าวว้าวโอเคไม่มีกันเลย
เซนเซนเซน มีใครเอาเลือดเปล่า ระวัง ชิบหาย แต่กระสุน โหนโหนโหนหม่ำจกบก
ตานี้จะเล่นดีๆจริงๆเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ
บอกใครก็ได้ที่ไม่ใช่บอกกู อืมอืม
ไม่มีใครจะเอากระสุนหน่อยอะ
ดูระเบิดดิ <coughs> เอาเลย ไม่แมสดิ
มาละ เราจะมีเราจะมีนี่ไว้ข้างบนทำไม
พี่ระวังนะระเบิด
ไม่คำถามเราจะมีเราจะมี
ถ้าระเบิดนี้ก็ตายกันหมดอะ
night vision ไว้จะมี night vision บนหัวไว้ทำไม
อืม มันเป็นตั้งแต่ทำนี่มาทันดูแล้วมึงรู้ใช่ปะ
พี่ทำอะไรเมื่อกี้ชุบชุบชุบตั้งนาน
จบจบจบ เอ้ย
ไม่คุยตั้งนาน
ตอบเอ้ยสิบลายก่อนสิบทายก่อนสิบทายก่อนสิบทายก่อน เอ้ยใครได้สิบทายทีกูไม่มีสิบทายเอ้ย
กูมีกูมี ใจเย็น
เอ้ยสิบทายดิ
ไอ้สัตว์
สิบทายดิ เร็ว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 
โอ้ยนี่ง่วย
ตัวเลยสองตัวเลย
โอ้นั่นง่วย
ไปเร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็ว ไปไปทางนี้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 
นั่นง่วย สัตว์ใจเย็น โอ้นั่นง่วย
รอเวลาก่อนมารอเวลาก่อนมารอเวลาก่อน
โอ้นั่นง่วยโอ้นั่นง่วย
เข้ามารอเวลา
โอ้พี่นัว
รอเวลารอเวลา
โอ้พี่นัว โอ้พี่นัว
คือห้องหลบ
ใช่
สัตว์ เดี๋ยวกูจัดการเดี๋ยวกูจัดการ ไอ้สัตว์ เซนกูก็นึกว่ามันล้มแล้ว
รอละ
เรื่องของมึง
รอรอเวลา
วิ่งตามมา
วิ่งกันไม่ทัน ไป ชิดไว้ชิดไว้ชิดไว้ชิดชิดชิด
โอ้ย มันเล่นแล้วไอ้แม่จ๋า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาเต็มที่สองตัวสองตัวสามสาม
ตายเลยตายเลย ตาย
นี่คือฟุตเทจที่กากที่สุด
โอ้ย
ไปอัดไอเทมมาเทลัมกัน
ป่ะ replay retry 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 เนื่องจากกูไปถึงบอสแล้ว checkpoint แล้ว
ถ้ากด replay นี่ร้องนะ
replay กูขี้เกียจวิ่งมาใหม่เลย
กดไว้ปะ
กดวายอะไรอะไม่กด
โอ้
ปะไปหาบอสเถอะขอร้อง
จะสู้บอสเหรอ เฮ้ย
นั่นไงเท้า
ไอสัตว์มึงมาจากดัมมี่ประดานุ
ก็ใช่ไงมันพ่นไฟเลย
ก็ไอตัวพ่นไฟไง
เออมันพ่นไฟ
มันบ่นเหี้ยอะไรของมัน
มันบอกว่าเช่าดีมามึงยอมได้เหรอ
ไม่ใช่ตัวพ่นไฟนะพี่
ว่าไม่ใช่ละ
เจ้าของเอามาทำไม
ค้าระเบิดดิเหี้ยรออะไรอะ มึงจำไม่ได้ดัมมี่ดัมมี่มาทานูมันโดนระเบิดมันโดนระเบิดตายได้อย่างเดียว
ครับไง
ไม่นะ
ครับไง
มึงหาของ เดี๋ยวกูค้าเองเดี๋ยวกูไป
อ๋อนี่ไงกดจี
เอาไปแดก
ยิงได้ปะ
โดนไปแล้วหาอีกหาอีกหาหาอีก
มันมันมันเป็นอะไรมะถ้าถ้าถ้าเรายิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
แล้วต้องยิงมันถึงจะได้ material หรือว่าอะไร
หาของไปเรื่อยๆอ่ะ
เช่นหาของเช่น โอ้ยเหี้ยตูดระบบไม่สัตว์
หาของหน่อย
กดจีกดจี
โอเคกูได้ละมา
ป้า
ไม่ไหนวะ
อยู่ตรงกู
หน้ากู
อยู่ตรงไอเซนอะ
หาระเบิดจริงหาระเบิดจริง หาของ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 
ล่อมันไปไกล
รอไม่ได้วะ ฆ่ามันก่อนแล้วค่อยฆ่ามันก่อนแล้วค่อยเชื่อไปได้ไหม
มึงเห็นกูยืนนิ่งมึงเห็นยืนมึงเห็นกูยืนนิ่งปะล่ะ
<laughs> ฆ่าฆ่ามันก่อนแล้วค่อยนี่ อะไรมึง
ออกไม้แล้วไอ้เหี้ย บอลไปจะโทร
พอ ไม่ได้คนเดียวดีกว่าไอ้สัตว์
สวัสดีครับพี่
ไอ้ดอมทำอะไรไอ้ดอมทำอะไรอะทำอะไรไอ้ดอม
ทำไรทำไรกู
เสียงแปลกๆนะเสียงแปลกๆนะ
กูกด search เลยเนี่ย
ๆโอ้ ปิดคลิปบาย
Baba Booey.